5 เคล็ดลับที่ผู้ชายจะหลงรักหลงไหลคุณแบบว่าคลั่งรักแบบ crazy crazy คุณมากเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าครูเองนะคะ เคยอกหักมาก็เลยรู้ว่า ทำไมผู้ชายถึงไปเลือกคนอื่น แล้วไม่เลือกเรา แต่ว่าอันที่จริงเนี่ยเรามีค่ามากกว่าที่ผู้ชายจะมาต้องมาเลือก choice นะ จริงๆแล้วเราต้องเลือกผู้ชายนะ แต่วันนี้จะให้ 5 เคล็ดลับที่ผู้ชายจะหลงรักคุณนะคะ ครูตกผลึกมาแล้วก็จาก Lady May Love Master ครูสอนรักแท้เบอร์1แล้วก็พรีเมียมนะคะ พรีเมียม ข้อแรกนะคะ นางพญาไม่ผูกมัดหัวใจกับใครแน่มีเป้าหมายชีวิตเป็นของตัวเอง คือมีดรีมทริปเป็นของตัวเองอะผู้ชายที่เข้ามาไม่ตรงคือตัดออกไปให้หมดนะคะ ข้อ2คืออ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เป็นพื้นที่แห่งความสบายใจ เป็นพื้นที่ปลอดภัยของผู้ชาย ผู้ชายจะชอบ ผู้ชายจะกลับมาหาความสบายใจ ข้อที่3ศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงมีมากกว่าที่จะต้องไปตามผู้ชาย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปตามผู้ชาย จงรู้ไว้เลยผู้ชายกลัวมาก ผู้ชายเป็นเพศที่แบบกลัวผู้หญิงตามมาก ผู้ชายชอบตามผู้หญิง ผู้ชายชอบอะไรที่มันแบบ ได้มายากๆ ถ้าได้มาแล้วผู้ชายจะภูมิใจ ภูมิอก ภูมิใจ ข้อที่4นะคะคือ เราจะไม่คิดว่าผู้ชายคือที่หนึ่ง แต่เราจะคิดว่าเราคือที่หนึ่งเสมอ ผู้ชายต้องการความเป็นผู้นำ ผู้ชายต้องการเป็นที่หนึ่ง ผู้ชายต้องเป็นฮีโร่ของคุณ แต่ว่าเราให้ผู้ชายเป็นที่หนึ่งรองจากตัวเราไป ผู้ชายก็คือแบบไม่ได้ที่หนึ่งในใจของเราสักที คือเขาจะไม่ไปไหนมะ คือเขาก็ไม่ได้ที่หนึ่งมะ ที่หนึ่งรองจากตัวเรานะ ผู้ชายก็คืออยากอยู่ต่อนะคะ เพราะว่าอยากครองหัวใจ คุณนะคะ ข้อที่5แล้วนะคะ นางพญานะ จะมีความสุขและจะยิ่งรักตัวเองมากขึ้น เมื่อไหร่ที่เรามีความรักกับผู้ชาย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีความรักแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า เราตัวเล็กตัวน้อยนะคะ นะ เราไม่กล้าทำอะไรเลย อยู่ในคอมฟอร์ทโซนของแฟน มีข้อกฎนะ มีข้อแม้ มีแต่เงื่อนไขอะนะ ไม่ใช่ความรักที่ดีแล้วค่ะ นางพญาจะไม่ทนแล้วก็ออกมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวชอบกันไหมคะ กับคลิปที่ครูโรสแมรี่นำเสนอนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับครูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดี